ดีครับก็ขอโทษ FC นะครับเลขมีหลุดมีเข้าต้องขออภัย FC ด้วยครับเรามาลุ้นรอบต่อไป ก็ผมก็อยากให้เข้า3ตัวทุกรอบ ถ้ารอบไหนที่ไม่เข้าหรือเข้าตัวกลับ ก็ขอโทษ FC ด้วยครับเพราะว่าเป็นเลขสะพานบุญจริงๆเรา ไม่เน้นเรื่องอื่นเราเน้นเป็นเลขสะพานบุญก็คือว่าผิดถูกก็ขออภัย
ครับ
ครับถ้ารอบนี้ไม่เข้า ก็รอรอบหน้ารอบต่อไปรอบต่อไปที่จะนะครับขอโทษ FC ด้วยครับถ้ากรณีเลขไม่เข้า
รอบนี้
ก็
ครับ
ขอให้เข้าเรื่อยๆทุกรอบนะครับแต่รอบไหนที่ไม่เข้าก็ขอโทษ FC ด้วยครับรอ
ยังไงก็ขอให้ภาวนาเข้าทุกรอบนะท่านเนาะ
รอบต่อไป ครับภาวนาขอให้เข้าทุกรอบมาสาธุด้วยกันขอให้เข้าทุกรอบ
ครับวันไหนรอบไหนที่ไม่เข้า FC ต้องขอโทษขออภัยเนาะที่หลุดพลาดไปเนาะท่านเนาะ
ขออภัย ครับผม ครับไปต้องขออภัยด้วยก็อย่าว่ากัน
ครับ ครับ
ผิดถูกอย่าว่ากัน
ขอให้เฮงปังทุกรอบครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ FC ที่นี่วิถีชาวบ้านและวิถีเรียบง่ายครับพี่น้องครับ
ครับสวัสดีครับ
ตอนนี้เราก็ได้เดินทางมาที่บ้านช่างจรวดกับบรรยากาศยามแลงๆครับพี่น้องครับมื้อนี้มายามค่ำยามแลงครับพี่น้องครับ
เหมือนเดิม
อากาศบรรยากาศเย็นๆนะครับพี่น้องครับเพื่อจะมา ตามแนวทางตำเล่าคำโค้งนะครับพี่น้องครับซองที่18ช่างจรวดนะครับพี่น้องครับรอบที่5เนาะ
รอบที่5ซองที่18
กับช่างจรวดนะครับพี่น้องครับสวัสดีครับช่างจรวดครับ
สวัสดีครับ วันนี้วันที่18สิงหาคม
ครับ
2518เรามาเน้นเลขกัน
ครับ
ตรงกับใจ
พบกันบ่อยเนาะช่วงนี้เนาะ
คือ เลขนะซื้อทุกตัวแต่ว่าเรามาเน้นว่าตรงใจท่านไหม
ใช่ท่าน
ถ้าซอง18อะรอบที่5เนี่ย ถ้าผมชอบ87 87ตัวเดียวอะ
อืม
87ตัวเดียวครับ
แขนเลยเน้นๆ
เน้น87ตัวเดียวตัวอื่น
87เม็ดเดียวเลยครับพี่น้องครับ
87ขอเม็ดเดียวรอบ
โอ
87เม็ดเดียว
้ รอบที่5ครับพี่น้องครับ
รอบที่ 5 87เม็ดเดียว
วันที่ 18
ครับ
สิงหาคม2568เด้อพี่น้องเด้อ
รอบที่ 5ก็คือ ไม่รู้นะแต่ชอบตรงใจผมหรือเปล่า87 78 ก็ได้
ครับ
ครับ
เราสามารถเสี่ยงโชคได้ทั้ง6รอบ6ตัวเนาะ
6 รอบ6รอบก็ซื้อเลขนี้6รอบ
ครับ
ครับ6รอบเลขนี้ทาง6รอบ แต่ว่าถ้าเน้นเม็ดเดียวผมชอบ87 78
7887 วันที่18
ครับ 887อาจจะหนัก78อาจจะน้อย ก็คือเน้นตามนี้วันที่ 18สิงหาคม2518หรือบางท่าน
ครับผม
วันที่18กลัวออก18ก็ตาม18ก็ได้นี่เป็นตัวรอง
ครับผม เป็นตัวรองได้
87 เป็นตัวเน้น18เป็นตัวรอง
ครับ
ครับผม
เพราะว่าส่วนมาก ถ้าขีดเส้นใต้ไว้นี่ส่วนมากจะไม่ค่อยพลาดเลยนะ
ไม่รู้ ทุกซองถ้าขีดเส้นใต้ไม่เคยพลาดแม้แต่ซองเดียวอันนี้รับประกันผมทำสถิติไว้แล้ว
ครับผม
ก็คือตัวไหนขีดตัวนั้นมา พอลาวพัฒนาเนี่ย เน้นขีดตัดหน้า ไม่เหมือนไทยไทยเน้นตัดหลัง
อืม โอ
ลาวเน้นตัดห้น้า ถ้าซื้อ91เน้น แต่รอบนี้ผมเน้น87วันที่18ครับผม
ครับผม
ครับโอเคก็เอาเลขไว้ในวันที่18แคปไว้
ครับพี่น้องครับตอนนี้เป็นความชอบส่วนบุคคลนะครับพี่น้องเนาะเป็นความชอบของ
ครับผม
เน้นพิเศษของช่างจรวดนะครับพี่น้องครับซองละล้านผ่านตลอดนะครับพี่น้องครับ ที่นี่วิถีชาวบ้านและวิถีเรียบง่ายต้องขอขอบคุณช่างจรวดอีกครั้งหนึ่งนะครับพี่น้องครับที่มาเน้นย้ำตัวเลขแนวทางสำหรับของซองที่18รอบที่5 นะครับพี่น้องครับ
ครับผม ครับผม
ขอให้เฮงๆปังๆแตก3ตัวนั้นและที่ขาดไม่ได้คือ
แตก3ตัว
FC เนาะท่านเนาะ
ขาดได้ KFC ต้อง
ขาดไม่ได้เลยครับพี่น้องครับทิ้งไม่ทิ้งกัน
ก็ ไม่ทิ้งกันตลอดเลยก็คือยังทักทาย
ครับ
FC ทุกคน
ขอให้
ทักทายวันหนึ่งก็เลิกงานมาผมไม่ต่ำกว่า50คนขึ้น
โอ
ทัก้ทายกันก่อนนอนทุกวัน
ให้แตก3ตัวนะรอบที่
ขอให้แตก 3ตัวรอบที่5
5 นะท่านเนาะ
2ที่ 18
ครับ ขอให้เฮงๆปังๆครับ
ยิงปังครับผมสวัสดีครับ คือคนไทยน้อยมากคือคนเล่นน้อย เล่นดูจังหวะเฉยๆเหมือนเล่นให้สุดแล้วรอซองใหม่อ่ะคือเล่นนิดหน่อยพอที่จะรอซองใหม่เปิดซองใหม่คนจะชอบ
ครับ ครับผม
ครับ ซองที่17ต้องขอโทษ FC ด้วยวันนั้นเปิดวันพฤหัสจริงผมเป็นคนที่เปิดเองแหละ
อืม
ดื้อพระอาจารย์ ลองเปิดวันพฤหัสดูแล้วเข้าตัวกลับ
ครับ
ครั้งแรกเข้า49
ใช่
49เนี่ยมันออกตามซอง16ด้วย
ออกตามหลังเลยนะ
ออกตามหลังออก04ออก49แล้วออก82 28
ครับ37 ก็ออกซองที่11หรือเปล่าหรือซองอะไรนะ
และ ใช่ออกตามสอง
ออกตามหลังเยอะ
แล้วก็มีมาออกตัวกลับแล้วก็ออก79เป็น76รอบที่2เอ้ย รอบ2ออก52
ครับ
เข้า รอบที่3 79เป็น76ก็ถือออกตัวกลับ
ครับ
แล้วก็มาออกไทย มี FC เอาไปซื้อไทยตัวตรง 52ก็เข้า4แล้วก็มาเข้าสุดท้ายก็เข้าที่
อืม
FC จำว่า79เป็น76
อืม
เนี่ยที่มีหลักฐานเมื่อกี้ก็คือเขาเลยซื้อ64ซื้อ94เลย
ครับ ครับ
ก็ถือว่า ก็แตกนะแตก4รอบอะแต่เป็นตัวกลับหมดเลยต้องขอโทษ FC ด้วยแหละ
แล้วอาจจะไม่คงจะไม่เข้าตรงๆเนาะ
เข้าตรงๆมันเป็นตัวกลับอะก็บอกว่าถ้าออกไปต่อรอบต่อไปก็
ครับ
ถ้าเป็น69ก็กลับเอาเอง ครับเพราะผมก็ไม่รู้เลขออกตรงไหน
ใช่
เป็นแนวทางที่เราปล่อยมาตลอดก็คือเคยปล่อยแล้วก็ปล่อย6รอบเนี่ยตามเดิมแหละ
ครับ
คือให้ FC รอดูว่าถ้าเลขตรงกับใจตัวเองเราค่อยซื้อ
เราไปจัดหนักนะท่านเนาะ
ใช่เลขตรงกับใจเมื่อไหร่เราค่อยซื้อถ้ายังไม่ตรงก็ดูก่อน ดูเพื่อให้กำลังใจคนที่หาเลข
ครับ
ช่องวิถีเรียบง่ายกับวิถีชาวบ้าน คือดูเพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันลองดูไปก่อน อาจจะไปเทียบกับเจ้าสำนักอื่นเลขตรงกันไหม ดูหลายๆสำนัก
ครับ
ก็จะมาอาจจะ FC ช่างจรวดก็ยังติดตามนะ 3,000 คนผมก็ยังติดตามอยู่เหมือนเดิมอะ
ใช่
คลิปผมน้อยๆขั้นต่ำผมว่า 2,000 ขึ้นเนี่ย
ใช่ไม่ต่ำกว่านั้น
ดูได้
ถ้าเข้านี่เป็นหมื่นนะท่าน
ถ้าเข้าเป็นหมื่นถ้าทะลุเข้าเนี่ยเหมือนเลขเราดังถ้าดังปุ๊บถ้าไม่ถ้าเข้าปุ๊บหมื่น
ครับ
ถ้า นี่หลุดนี่เข้าก็อยู่ประมาณว่า 2,500 ขึ้นเนี่ยผม
3,000 3,000 4,000นี่ก็มีท่าน
อยู่ประมาณนั้นนะ 3-4 พัน
ครับ
คือมันรอจังหวะเข้าอ่ะ ครับแต่ว่า2 ล้านเนี่ยพระอาจารย์ วัดป่า ผมกลัว FC ลงเพราะว่าเลขรับวัดป่ากำลังมาดังมากเนาะ
ใช่หลายหลายสำนักอยู่
ไอ้ FC ทำไมเอ้าพระอาจารย์วัดป่าเราก็เข้าเหมือนกันใน52ว่างี้
<laughs>
ผมทำวัดป่ามานานแล้วปีกว่า2 ปีแล้ว
อืม เป็นปีกว่านะท่านเนาะ
กับปีกว่าแล้ว FC ก็แซวผมว่า พระอาจารย์วัดป่าที่อยู่ฝั่งลาวก็ เลขลาวพัฒนาก็เข้าเลขไทยก็เข้าเหมือนกันนะว่างี้ก็คือ FC ผมก็ทักทายทุกเย็นปกติ
ครับ
เป็นการที่เลิกงานมาผมก็จะทักทาย FC ปกติ ได้เลขอะไรไหมช่างวันนี้ไปนอยแล้วนะ5 รอบ เพราะว่านอยผมไม่แนะนำเท่าไหร่แต่ว่าไปเองถูกเองก็ดีใจด้วย ครับแต่ว่าเน้นลาวมากกว่าแต่ทุกคนอยากตอน17เหมือนถ้าคนดูหนังก็คือดูให้จบอะ ไม่เน้น
อืมครับ
รอดูม้วนใหม่
ครับ
รอดูรอบใหม่ก็คือ218
ครับ
ถ้ามันพอที่เลขได้ลุ้นไหม ครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกัน218แล้วรอบนี้ก็ถือเราเดินทางมาไกล
วันที่ 18 ใช่ท่าน
อาจจะมีเข้าบ้างหลุดบ้างแต่ว่าถือว่าเรา218ก็ถือเดินกลางมาไกลมาก ครับถ้า FC
แล้วก็ 10 19 20 30ไปเรื่อยๆเลยท่าน
โอ้19 20 21 22ถึง2,000แหละ
ครับ <laughs>
ไม่ทิ้งกันแน่นอน
ครับผม
ขอบคุณพี่ ที่จำได้มีโอนเป็นค่าซองมาให้พระอาจารย์ รวมๆกัน4 คนประมาณ1,100อ่ะ เมื่อกี้ผมถวายพระ
อืม
ฝากพระอาจารย์ไปด้วย
ครับ
ครับถวายพระกรรมฐานด้วยกันอ่ะเขาจะ ฝากกันไป ครับผมไม่ขับรถให้พระมาประมาณน่าจะ7-8 ปีอ่ะ
อืม
จำไม่ผิด ครับ
ให้อาจารย์วัดป่าเนี่ยไปท่าน
อาจารย์วัดป่า แต่วัดป่าผมวัดป่าจริงๆเลย ครับ ป่าที่อยู่ในป่าทุรกันดารไม่
ไฟฟ้าก็ไม่มีเนาะต้องใช้โซลาร์เซลล์
มีไฟฟ้าใช้ครับ แค่ท่านไม่ให้เอ่ยชื่อท่านเพราะงั้นเอง ไม่เอ่ยชื่อท่าน
อืม
ไม่ให้ถ่ายรูปท่านแต่ฝากเลขให้ผม
อืม
ออกให้ ครับเพราะว่าท่านปฏิบัติ <coughs> นั่งกรรมฐานอยู่
ครับ
ช่วงนี้ท่านเคร่งหนักเลยช่วงเข้าพรรษา ออกจากถ้ำไม่ได้ออกจากวัดไม่ได้
โอ้ ต้องจำพรรษา3 เดือนได้ไหมท่าน
จำพรรษา 3 เดือน ครับ ฉันมื้อเดียว
อืม
รอบนี้ฉันมื้อเดียว
มื้อเดียว
ครับ
โอ้
<laughs> FC โทรมา
FC โทรมาเนาะ
ยังไม่รับขอโทษเด้อเดี๋ยวปล่อยวันศุกร์
<laughs> ไปวันศุกร์
ครับ ครับ ก็ถือว่า ขอบคุณ FC ทุกท่านเนาะที่ก็มี เข้าบ้างปิดบ้างปิดมั่งเข้ามั่ง
ครับ
เข้ากันไป
ก็ยังไม่ทิ้งกัน
ยังไม่ทิ้งกันมีกลางวันก็ต้องมีกลางคืนเนาะสลับกัน
ครับ
มีถูกมีเข้าถ้ามีแต่กลางวันตลอดก็ร้อนไม่ใช่กัน
ครับ
ถ้ามีกลางคืนก็ ไม่ได้ทำงานก็คือมีเลขมีเข้าไม่หลุดอ่ะก็ขอโทษ FC ครับอย่างสูง
ครับก่อนจะเปิดซองที่18เนี่ยเดี๋ยวให้ท่านท่านกินหลัวอาจจะมี FC ใหม่เข้ามาเนาะ ไปยังไงมายังไงของซองละล้านผ่านตลอดนี่
ส่งร้านนี้มานานแล้วมาเป็นปีแล้วเป็นวัดป่าจากฝั่งลาว
ครับ
ที่ผมขับรถข้ามไปฝั่งลาวขับฝั่งไทยมั่ง ก็คือให้มา แต่ละซองจะได้6 รอบ ที่มาแรกซองหนึ่งได้6 รอบซองหนึ่งก็ครึ่งเดือนอ่ะ
ครับผม
แต่ให้ซื้อตัวเดิม แต่ถ้าไม่ชอบก็ผ่านไปก่อน
พาไปก่อน
อาจจะซื้อรอบที่3ที่4ก็ได้
ซ้อมดูก่อนนะท่านนะ
วอร์มดูแล้วมันก็ดูไปก่อน
ซ้อมไปก่อน
เพราะว่าทำไมบางคนเอ้ยทำไมให้ซื้อตัวเดิม ก็ท่าน จะให้ผมข้ามไปฝั่งลาวทุกวันท่านฟังมาก็ไม่ไหว
ไม่ไหวนะท่านเนาะ
ก็คือให้ซื้อคือเลขเนี่ย6รอบก็คือ6เลข6รอบ6เลข
ครับ
แต่ถ้าเราซื้อทิ้งทีละรอบทิ้งเกิดมันออกตัวเดิมทำไง
ใช่ท่าน
เกิดเราซื้อตัวที่1วันที่2วันรอบที่2มันเข้าตัวที่1ทำไงก็คือ
ครับ
6รอบก็คือซื้อตัวเดิม ตัวเดิมทั้ง6รอบ นอกจากท่านว่าท่านชอบเลขไหนไปตรงกับความฝันหรือทะเบียนรถอ่ะค่อยหนักตัวนั้นตัวหนึ่ง
อืม ครับ
ตัวอื่นอาจจะซื้อ5บาท10บาทแต่ตัวที่ไปตรง
ก็ภาย ใน6ตัวเนาะ
ใน6ตัวท่านอาจจะตรงตัวใดตรงทะเบียนรถก็ไปเติมนั้นเลย เหมือนอย่างแอดวิธีเรียบง่ายวิถีชาวบ้านไปตรงเลข25เราชอบเราก็เติม25ไป
จัดหนักเลย
มันชัดหนักเราก็ตัวอื่นเราก็5บาท2บาท3บาทไป
ครับ
ครับ218มาแล้วนี่ผมเอามาสดๆร้อนๆแหละ
ครับ FC พร้อมหรือยังสดๆร้อนๆเลยกับช่างจรวด
เดี๋ยว FC ครับ